นี่เฮียต๋อง Channel มาที่อบต.ท่าข้าม มารับรางวัลในการประกวดคลิปสั้นนะครับ ในเกี่ยวกับวิถีชุมชนและเศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยวรอรับของรางวัลจากท่านนายกอบต.ท่าข้าม รอนิดนึงครับ ให้ดูภาพหนังตะลุงของอบต.นะครับ ความสวยงามของอบต.ท่าข้าม เดี๋ยวไปชมภาพหนังตะลุงกันนะครับ